วันนี้ เป็นวันปฏิบัติธรรมของพวกเราวันหนึ่ง เป็นวันพระ แรม15ค่ำเดือน6ตรงกับวันที่23พุทธศักราช2552เป็นวัน ปฏิบัติธรรมไหว้พระ สวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธิ ฟังธรรมเทศนา คือการฟัง พวกเราท่านทั้งหลาย ต้องฟัง ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง ฟังแต่ละครั้ง เราก็ต้องได้ นำมาคิดนำมาพิจารณาไตร่ตรองเหตุและผล แต่ช่วงก่อนหน้านี้ ผมเอง ก็ได้นำมาธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอามาเปิดให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษา ฟังร่วมกัน พอมาช่วงหลังๆผมไม่ค่อยได้เปิดผมไม่ได้เปิด มีแต่ผมพูด แนะนำสั่งสอนหมู่พวกเพื่อน ตามความคิดความเห็นของผมที่พวกท่านทั้งหลายเข้ามาศึกษา ทำไม เพราะเหตุว่าเรามีสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนอยู่ในวัดของเราอยู่แล้ว และก็ธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์หลวงตา ที่ผมนำมาเปิดให้หมู่พวกเพื่อนได้ฟังได้ศึกษา ก็ เราเปิดเป็นประจำอยู่ในสถานีอยู่แล้ว ตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วไปจนถึงตี 5เป็นธรรมเทศนาขององค์หลวงตาโดยเฉพาะในภาคปฏิบัติ ที่พวกเราจะนำมาเปิดแต่ละครั้ง ก็จะต้องนำธรรมเทศนา ที่เปิดในสถานีวิทยุเอามาเปิดให้พวกเราฟังอีก อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราเพราะพวกเราเข้ามาศึกษาเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันเป็นพระอยู่ด้วยกัน เป็นพระอยู่แล้วเป็นผู้ใฝ่ในการศึกษาอยู่แล้ว แต่ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังเวลากลางค่ำคืน ดึกสงัด เราไปนั่งอยู่ตรงไหนเราก็ค่อยเปิดฟังธรรมเทศนา ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เปิดวิทยุฟัง เพราะวิทยุของเรา ก็อยู่ในวัดอยู่แล้ว ฟังด้วยความตั้งใจฟังด้วยความสนใจ ฟังแล้วก็นำมาวิเคราะห์จากนั้นก็นำมาปรับปรุง การกระทำของพวกเราความคิดของพวกเราการพูดของพวกเรา ที่เราได้ยินได้ฟังมานั้น ผมว่า จะเกิดประโยชน์ต่อผู้ได้ยินได้ฟังอย่างมาก เว้นเสียแต่พวกท่านทั้งหลายไม่ให้ความสนใจไม่ได้สนใจ มีแต่คิดปล่อยปะละเลยละเหยลอยลม แล้วก็มีความจำเป็น วันพระหนึ่งก็มาอาศัยผมได้ ผมเองผมพูดให้ฟัง ฟังด้วยความจำใจ ฟังด้วยความ ไม่สนใจจำเป็นฟังก็ได้ฟังไปอย่างนั้น ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังด้วยความไม่ใส่ใจฟังด้วยความไม่สนใจฟังไปแล้วก็ไม่ได้วินิจวิเคราะห์ การพูดการได้ยินได้ฟังนั้น มีประโยชน์มากน้อยยังไงแค่ไหน ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเป็นอย่างที่ผมว่านี่นะ พวกท่านทั้งหลายจะมาอยู่ ในวัดของผมก็ไม่แพ้ หมูป่าเก้งกระรอกกระแตลิงค่างบางชะนีอยู่ในวัดของผม มันก็อยู่ไปอย่างนั้นเป็นวันๆไป ไม่เกิดประโยชน์อย่างมากเสียเปล่าประโยชน์ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายอย่าให้เป็นอย่างนั้น เข้ามาอยู่ ตาดู สังเกตใช้ปัญญา หูได้ยิน อะไรสังเกตฟัง วินิจวิเคราะห์ ใจ ของเรานึกคิดเรื่องอะไรแต่ละวัน เป็นหน้าที่ของพวกเราท่านทั้งหลาย จะต้อง วินิจวิเคราะห์ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะให้ครูบาอาจารย์หยิบยื่นให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็พูดแนะนำ ไปในสิ่งที่ จะเกิดประโยชน์ ท่านก็พูดไปแต่บางสิ่งบางอย่าง ใจของเรากิเลสของเรา ความนึกคิดของเรา มันไปอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะนั้นไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของท่านเอง เราจะเอาชนะจุดไหนเราลุ่มหลงมัวเมาเรื่องอะไร จิตใจของเราปล่อยนอก ปุงฟุ้งซ่านเรื่องอะไรแต่ละวี่แต่ละวันแต่ละ ยุคแต่ละกาล แต่บางครั้ง ใจของเรามันออกนอกลู่นอกทางเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีบางทีเป็นเดือนก็มี วิตกวิจารปรุงฟุ้งซ่านอยู่อย่างนั้น ใครจะไปรู้ว่าเราคิดเรื่องอะไรตัวของท่านเองนั่นแหละเป็นผู้รู้ เป็นผู้ได้รับทุกข์หรือได้รับสุข ในการประพฤติปฏิบัติเพราะนั้น พวกเราท่านทั้งหลาย ต้องศึกษานะมาแล้วเพื่อการศึกษา มาเพื่อฟัง ค้นคว้าจากนั้นก็นำมาทดลองประพฤติปฏิบัติพยายามห้ามจิตห้ามใจของตนเอง อย่าไปปล่อยปละละเลยอย่าไป ตามอารมณ์ของตนเองถ้าปล่อยตามอารมณ์หรือตามใจของตนเองนั้น พวกเราไม่ต้องมาบวช มาอยู่ทำไม อยู่เป็นฆราวาสญาติโยมอย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอถ้าจะปล่อยปละละเลยปล่อยใจอย่างนั้น อันนี้เข้ามาเราเข้ามาเพื่อจะเป็นพระที่ดีจะเป็นคนที่ดี จะเป็นพระที่สมบูรณ์แบบตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราจึงได้มาอยู่ในป่าดงพงไพ่อย่างนี้ เมื่อเราเข้ามาอยู่อย่างนี้แล้ว เราจะปล่อยปละละเลยเหมือนกับฆราวาสญาติโยมเขานั้นไม่ถูกต้อง เราควรจะพยายามเข้มงวดกวดขันกับตนเอง ต้องพยายามตรวจตราในความคิด ของตนเองในการกระทำของตนเองในการพูดของตนเอง คือบางสิ่งบางอย่าง เรา อยากจะฉันไม่ฉัน อยากจะไปไม่ไป อยากจะพูดไม่พูด อยากจะคิดไม่คิด นั่นแหละจึงจะเป็นพระที่ดีได้ คำว่าไม่คิดและไม่พูดไม่ทำ อย่างนั้น อะไร เพราะมันผิดต่อหลักธรรมวินัยผิดต่อธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราจะไม่คิดเราจะไม่ทำเราจะไม่พูด เราจะไม่ อยู่ไม่กิน ที่สิ่งไหนที่มันผิด ถ้ามันสิ่งที่มันถูกแล้ว ไม่อยากคิดก็บังคับให้คิดไม่อยากพูดก็บังคับให้พูด ไม่อยากทำก็บังคับให้ทำทำไมบังคับยังไง ให้คิดเรื่องอะไร ให้คิดบริกรรมพุทโธพุทโธ บังคับให้มันคิด ให้คิดพุทโธ บังคับให้มันพูดก็ อรหังสัมมาสวาคโตสุปฏิปันโนนะโมตัสสะกล่าวคำไหว้พระสวดมนต์ไม่อยากจะพูดก็ให้มันพูด บังคับตัวเอง ให้สาธยายให้สาธยายธรรม อันนี้ ไม่อยากจะทำก็ให้ทำก็คือพยายามเดินจงกรม ก้าวเดินภาวนาพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธในการเคลื่อนไหวนั่งกัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยไม่อยากทำบังคับให้ทำ ในสิ่งที่ถูกต้อง แต่มันจะออกนอกลู่นอกทางนั้นพยายามห้าม อันไหนไม่ถูกตามหลักธรรมวินัยแล้วห้าม ไม่พูด ไม่ทำไม่คิด อันนั้นจึงจะเป็นพระที่สมบูรณ์ได้ แต่ว่าพวกเราคิดตามอำเภอใจทำตามอำเภอใจพูดตามอำเภอใจ อยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะคิดอะไรก็คิด อันนั้นจะเป็นพระที่สมบูรณ์แบบไม่ได้เพราะนั้นให้พวกเราตรวจตราดูตัวของท่านเองตัวของท่านนะจะรู้ยิ่งกว่าใครทั้งหมดเราคิดไปตามหลักธรรมวินัยไหม เราทำตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามหลักธรรมวินัยไหม เราพูด ตามธรรมคำสั่งสอนหรือตามหลักพระธรรมวินัยไหม ตัวของเรานั้นจะเป็นผู้รู้ยิ่งกว่าใครทั้งหมดเพราะนั้น ให้ตรวจ ดูตนเองตรวจตราดูตนเอง ถ้าว่าเราตรวจตราดูตนเองแล้วนั่นแหละเราจะเป็นพระ ที่สมบูรณ์ขึ้นทีละน้อยละน้อยละน้อยจนเป็นพระที่สมบูรณ์แบบนะ อันนี้คือการเป็นอยู่ ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือหมวดศีลนั่นแหละหมวดศีลคือการเป็นอยู่ หมวดสมาธิกับผมก็เคยแนะนำสั่งสอน พยายามนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบ การสร้างสังสมคุณงามความดีนั้นจะเอาอันไหนมา ปฏิบัติเลยก็ได้จะมารักษาศีลก็ได้จะนั่งสมาธิก็ได้จะเดินปัญญาก็ได้ สรุปแล้วก็คือให้เห็นตามความเป็นจริง ให้เห็นให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นนั่นนะ คือจุดใหญ่ ให้เห็นสภาพทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงจะเป็นระดับไหนก็เถอะ เราแก่และอีกไม่นาน ต่อไปภายภาคหน้าไม่รู้ว่าวันไหนเดือนไหนปีไหนล่ะ ชีวิตของพวกเราจะต้องถึง อวสาน ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีไปพ้นไปได้ สิ่งเหล่านี้เราต้องคิด ไว้อยู่เสมอ คิดไว้อยู่เสมอ ให้เป็นเนืองนิดเลยล่ะ ทุกลมหายใจเข้าออกก็ยิ่งถูกกับพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่คิดจะเลยจิตใจของเรา ออกนอกลู่นอกทางละเหยลอยลม ถ้าว่ามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น พวกเราจะทุกข์ใจอย่างมาก ทุกข์ใจเพราะเหตุใด เพราะว่า สิ่งเหล่านั้นเราไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน มันมาเจอมาพบมาถึงกับเรา เราก็เป็นทุกข์ กับสิ่งเหล่านั้นแต่ตามไม่จริงทุกคู่ทุกคนทุกรูปทุกนาม จะต้องพบจะต้องเจอ ทุกคู่ทุกคนไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ ให้พวกเราทำใจไว้ให้คิดเอาไว้ ให้ภาวนาเอาไว้ ให้เข้มแข็งเอาไว้ เมื่อพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลอยู่กับตัวเองแล้วนั่นละทีนี้ เราจะเข้มแข็ง ขึ้นมาเองเข้มงวดกวดขันตัวเอง จากนั้นก็ดูใจดูกายดูใจดูใจดูกายดูกายดูใจ ไม่หลงกายไม่หลงใจไม่หลงใจไม่หลงกาย เห็นรู้เห็นตามความจริงทั้งกายทั้งใจทั้งใจทั้งกาย นั่นแหละ ทีนี้มันปล่อยวางที่ไหน ใจมันปล่อยวางกาย ผลในสุดก็ปล่อยวางกระทั่งใจตัวเองอีกไม่ยึดมั่นถือมั่นกระทั่งใจ ทำใจให้ปล่อยวางทำใจให้ว่าง ไม่ยึด ไม่ให้ความสำคัญอะไรทั้งหมดเห็นแต่สักว่าเห็นรู้แต่สักว่ารู้ นึกคิดแต่สักว่าแต่นึกคิดเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรที่อยู่ในจิตใจนั่นแหละที่นี่ ถึง การประพฤติปฏิบัติธรรมถึงจุดนั้นแหละทีนี้ ถึงใจตัวเอง ปล่อยวางที่ใจตัวเอง ต่อไปใจของเรา ปล่อยเบื่อ หน่ายคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายคลาย จิตใจก็หลุดพ้นจากอาสวะ ไม่ความมายึดมั่นถือมั่นนั่นแหะ ความมายึดมั่นถือมั่นอยู่ด้วยตนเองแล้วมันจะไป ให้ความสำคัญอะไรใช่ไหม นั่นแหละ สรุปแล้วมรรคผลนิพพานไม่ได้อยู่ในที่ไหนนะพวกเราท่านทั้งหลายอยู่ที่ใจ ให้ตรวจตาดูที่ใจที่มันลุ่มหลงมัวเมา ให้ความสำคัญเรื่องกิเลสราคะโทสะโมหะออกมาจากใจทางนั้น ถ้าภาวนาเข้าไปดิ่งเข้าไปหาใจ เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า ให้โทษให้คุณก็อยู่ที่ใจ ถ้าว่าเรารู้เห็น ทั้งความคิดความนึกคิดของตนเองทุกระยะทุกระดับคิดออกมาแล้วมันมีกิเลสราคะโทสะโมหะกิเลสราคะโทสะออกมาด้วยไหมกับ ตัวใจที่มันคิดนั้นๆเรารู้ทั้งแนวความคิดมันคิดไปในทางกิเลสหรือคิดไปในทางโทสะอย่างนี้ เราก็รู้ได้ เพราะเหตุใดเพราะความมันหลงมันหลงซะก่อนมันยังไปทางราคะ จึงไปทางโทสะนะ มันโมหะซะก่อนมันจึงหลงผลในสุด ดิ่งเข้าไปจนถึงตัวโมหะมันหลงอะไรทำไมมันจึงหลง มันว่าของอย่างนั้นวิเศษวิโสใช่ไหมของอย่างนั้นเป็นจริงจังใช่ไหม ของอย่างนั้นไม่เกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม ถามเข้ามาหาตัวหลงทีนี้ ตัวหลงขึ้นมาเมื่อถาม เข้าไปแล้วมันจะรู้เองทีนี้ รู้แจ้งเห็นจริงเองใช่ เพราะเหตุนั้นเองเพราะเรา ให้ความสำคัญเองเราจึงหลงมัน นี่ ธรรมะทำคำสั่งสอน อันลึกซึ้งแล้วไม่ไปที่ไหนนะ ถ้าพูดธรรมะถ้าพูดไปที่ไหนพูดไปเถอะถ้าไม่เข้าถึงใจแล้ว ไม่เข้าถึงตัวผู้รู้ ไม่เข้าถึง ตัวนามธรรมจิตวิญญาณแล้ว ไม่ถูกจุด ขวาหน้าขวาหลัง คลำซ้ายคลำขวาไปอย่างนั้นนะแต่เข้ามาถึงจุดนี้นะ ถึงจะตีผิดตีถูกตีถูกตีผิดก็ กิเลสมันก็ยัง ขยาดขยาดเหมือนกันเพราะเรารู้จุดของมัน อู่ของมันอยู่แล้วเนี่ยยิงถากไปยิงถากมางั้นเลย พิจารณาไปพิจารณา ถากซ้ายถากขวาถากหน้าถากหลังอีกสักวันหนึ่งมันก็ พอเราเห็นแล้วก็น็อกมันลงได้ อย่างที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พานกกิเลสในจิตใจของท่านนั่นนะพวกเราอีกสักวันหนึ่งถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจนะมีความมุ่งมั่น จริงจังและจริงใจ พยายามตรวจตราดูให้สม่ำเสมอ มรรคผลนิพพาน ก็อยู่กับพวกเราท่านทั้งหลายไม่เป็นอย่างอื่นแต่ถ้าว่าพวกเราปล่อยปละละเลยอยู่เป็นวันๆกินเป็นวันๆ ละเหยลอยลมเป็นวันๆพิจารณาถึงร่างกายก็ยังไม่เห็นร่างกายไม่ต้องพูดถึงจิตใจ ขนาดมองร่างกายตัวเองก็ยังเห็นว่าเป็นของ จิรังถาวรสวยงดงามจากนั้นก็ลุ่มหลงกับ โลภโหโมกนะกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ชื่อเสียงเรียงนาม ลาภยศสรรเสริญ ไปลุ่มหลงกับ เงินบาทเงินสตังค์ของใช้ไม้สอยแย่งกันอยู่อย่างนั้น เราจะไปเห็นธรรมได้อย่างไง ถ้าว่าเราไม่เห็นสิ่งเหล่านั้น เป็นอริเป็นศัตรูของเราแล้วมันมองไม่เห็นนะถ้าว่าเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นสวรรค์เป็นวิมานเป็น ของดิบของดีในจิตในใจแล้วมันจะมองไม่เห็นธรรมนะ ผู้ที่จะเห็นธรรมได้เนี่ย ต้องมองเห็นสิ่งเหล่านั้น เป็นของ ไร้คุณค่าไร้ประโยชน์ มันไม่มีความหมายสำหรับเรา อีกสักวันหนึ่งใครก็ตามไปให้ความสำคัญ พออีกสักพักหนึ่งพอถึงวันจุดจบแล้ว แบมือทางนั้น เห็นไหมใช่ไหมใจใจใช่ไหม เห็นเขาเก็บหอมรอมริบไว้ คิดว่าตัวเองจะ ใช้จะสอยต่อไปนานเท่านาน ผลที่สุดก็แบมือทั้งนั้นใช่ไหมใจใจเคยเห็นไหมใจ พวกเราถามใจของเรานะไม่ต้องถามคนอื่นหรอก อันนั้นคือเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นเท่านั้นเอง ให้ถามใจของพวกเราถ้าพวกเรา รู้แจ้งเห็นจริงในจิตในใจแล้วนั่นแหละ มรรคผลนิพพานความบริสุทธิ์หลุดพ้น ก็อยู่ในจิตในใจคือความไม่หลงนั่นแหละเมื่อไม่หลงรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็ปล่อยวาง กิเลสราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจใจบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว ใจเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมแล้ว ใจไม่ หวั่นไหวไกวแกว่งแล้ว ใจเป็น standard ใจเป็นมาตรฐาน ใจไม่ลุ่มหลงมัวเมา ใจ รู้แจ้งเห็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านรอบข้างทั้งอดีตทั้งอนาคต ทั้งปัจจุบันรู้จริงเห็นจริงรู้แจ้งเห็นจริงอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ มรรคผลนิพพานมันอยู่จุดนั้นนะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถ้าอยู่ด้วยกันก็ให้ เป็นศีลเป็นธรรม เป็นผู้มีผู้น้อยมีผู้ใหญ่ จากนั้นก็ให้ปฏิบัติ ให้ภาวนา อย่าไปลุ่มหลงมัวเมา กับสิ่งภายนอกจนเกินไป ให้ดูกายให้ดูใจ ให้ดูใจให้ดูกาย แต่ละวี่แต่ละวันให้หาโอกาส ให้หาจังหวะให้หาโอกาสให้มากที่สุด ในการประพฤติปฏิบัติ ในการมั่วสุมคุยกัน ก็มีเป็นบางครั้งบางการ การอยู่ด้วยกันก็ต้องมีการทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ต้องคุยกันบ้างก็มีธรรมดานิดๆหน่อยๆ แต่อย่าไปหาคุยกันจน เอาเรื่องโลกสงสารมาพูดสนทนาปาลบกันจิตใจมัน ปุงฟุ้งไปทางโลกอยู่แล้วก็ยิ่งเอาทางโลกมาเสริมเข้า ลืมกระทั่งผ้าจีวรของตนเองผ้ากาสาวพัส ลืมกระทั่งศีรษะของตัวเองว่าเราปลงผมเราว่าผมยาว ผลที่สุดก็เลยไปเป็นโลกไปหมดเลยใจออกไปทางโลกแล้วมันร้อนนะทีนี้นะ มันหาความสงบลมเย็นผาสุกไม่ได้นะ เพราะตัวเองไม่ได้ทำให้ถูกต้องตามหลักธรรมวินัย ไม่ได้ชำระกายวาจาใจของตนเองจากกิเลสโลภโกรธหลงนะ มีแต่ร้อนนะทีนี้เผาตัวเองเผาใจของตนเองจากนั้นก็ร้อนนะทุกข์แล้วทีนี้พอมันทุกข์ขึ้นมากันนั่นแหละ จะบ่นหาใครเพราะตัวเองไม่ปรับปรุงแก้ไข ถ้าตัวเองปรับปรุงแก้ไขแล้วนะความสงบร่มเย็นเป็นสุขลึกๆถึงจะไม่มีอะไรก็ลึกๆในจิตในใจ เพราะเหตุใดเพราะรู้เห็นตามความเป็นจริง ตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถึงเราจะทำยังไงก็เท่านั้นจะทำยังไง มีแต่ให้ รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้นแหละ แล้วก็เป็นจริงยังไงก็เป็นจริงอย่างนั้น มันเป็นอยู่อย่างนั้น มันเป็นมาอย่างนั้น เมื่อเราไปแล้วมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ มันไม่เป็นอย่างอื่น มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นโลกอันนี้ มีแต่เราเป็นหลงมันเท่านั้นเองนะ ความหลงอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเรา ทำไงจึงจะชำระความหลงของเราจากใจให้ได้อวิชชาปัจจยาสังขาราตัวนี้ อวิชชานี่คือความหลง ความหลงมัวเมา เมื่อมีอวิชชาจะเนี่ยเป็นปัจจัย จนถึงโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุ เพราะเหตุไรเพราะออกจากความหลงทางนั้นนะเพราะนั้นให้เรา จ่อเข้ามาหาตัวนี้แหละอย่าหลง จะทำยังไงจึงจะไม่หลงถ้ารู้เราก็ไม่หลงเถอะนะเราจะรู้ได้ยังไง แต่ก็ตามแนวแถวที่มรรคะปฏิปทาของ พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พา ดำเนินมาเนี่ยแหละที่จะเข้าไปหาจุดที่จะไม่หลงคือมรรคะเป็นหนทาง8อย่างสมาธิเป็นเบื้องต้นนะ ตอนนี้ไปนั่งสมาธินะที่นี่นะ